ผีตาโขนตอนที่ สามสิบเจ็ด เทียนพิสุทธิ์ถูกพิมพ์รักกับเทิดไท้จับตัวไปกลางป่า พิมพ์รักแค้นใจเพราะคิดว่าเทียนแย่งฉัตรบรรณไป ทั้งยังท้องกับเขาจึงตั้งใจจะฆ่าทั้งแม่และลูก ขณะจะลั่นไกฉัตรบรรณถูกยิงบาดเจ็บสาหัส ราเชนเข้ามาช่วยจนเกิดการต่อสู้ เทียนหนีไปได้ แต่พิมพ์รักตามยิงจนล้มลง ทั้งคู่ยื้อแย่งปืนกันจนกำไลหางช้างที่ข้อมือ เทียนหลุดตกพื้น วิญญาณของลลิตาจึงกลับมา เข้าสิงร่างเทียนอีกครั้ง พร้อมคำอาฆาตจะแก้แค้นพิมพ์รัก ฉัตรบรรณแม้บาดเจ็บก็ยังปกป้องเทียนจนตนเองหมดแรง ก่อนตำรวจจะมาช่วยไว้ ทั้งคู่ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล ฉัตรบรรณยังคงหมดสติ ส่วนราเชนไม่ละความพยายาม ออกตามหากำไลหางช้าง เพื่อช่วยปลดปล่อยวิญญาณลิตา แต่ก็ยังไม่พบ ขณะเดียวกัน พิมพ์รักกับเทิดไท้เร่งหนีเอาตัวรอดอย่างไร้จุดหมาย ความหวาดระแวงเริ่มก่อตัวระหว่างคนทั้งคู่